หน้าชานทัวร์นะครับบริเวณบ้านทางเข้าบ้านน้อยจอมสิงห์นะครับเส้น บ้านธาตุนครพนมนะครับเวลา 18.30 น.จะเห็นได้ว่าน้ำนั้นยังคง รุนแรงต่อเนื่องนะครับที่จะข้ามถนนน่าเป็นห่วงครับว่าเส้นนี้จะขาดหรือเปล่ามี
บอก
ข้างทางทางซ้ายนะครับ การจราจรปิดการจราจรปิดนะครับมี รถบรรทุกนะครับก็พลิกคว่ำอยู่นะครับ
น้ำแรง
ตอนนี้น้ำค่อนข้างที่จะรุนแรงมาก น่าที่ดีนะครับ รถตู้คันนี้อาจจะไปไม่ได้หรือไง เป็นไงบ้างพี่ไปได้ไหม พี่หยดระวังซ้ายเนอะเบียดขวาไว้โลด